นะครับ R ต่อในกรณี กรณีแบบกรณีต่อรวมเนาะอ่าครูก็จะต่อ R ข้างบนก่อนนะครับ R C ตรงกลาง แล้วก็ L ข้างล่างนะครับ อย่างนี้ เป็น R C แล้วก็ L อย่างนี้ใช่ไหมครับ R C สามตัว ก็ตั้ง phase diagram เหมือนเดิมใช่ไหมครับ V เท่ากันก็ V ไปอยู่ตรงนี้ U V เป็นศูนย์องศานะครับ V ก็เป็น R C L ใช่ไหมเอ่อมาดูไล่กันนะครับ I อยู่ตรงนี้ ไอ อาร์ นะครับนะ ไอ ซี ใช่ไหม V เป็นศูนย์องศา I ก็เป็น เก้าสิบนะนำอยู่นะครับ จากนั้นอันนี้ก็เป็น ไอ แอล ถูกไหมจากรูปนี้เราจะรวมไอ้สองตัวนี้เข้าด้วยกันก่อน ไอ ซี กับ ไอ แอล เข้าด้วยกันก่อน กลายเป็นรูปนี้นะครับรูปนี้คือ I C L นะครับ เท่ากับ I C ลบด้วย ไอ แอล ถูกไหมครับ ส่วน ไอ อาร์ ก็อยู่ที่เดิม ถูกไหมครับ ไอ อาร์ อยู่ที่เดิม อย่างเงี้ยจากก็สร้างสี่เหลี่ยมด้านขนานมา ลากเส้นให้แยงมุมนะครับ ตัวนี้ก็คือ I รวมใช่ไหมครับ I รวมนะ อ่าโอเค I รวมหรือ I R C L สามตัวก็ได้นะครับ แล้วแต่ใครจะเขียน อ่าโอเคนะครับ จากนั้นนะครับนะ I R C L เนี่ยเท่ากับ square root เมื่อตะกี้อะไรเอ่ย คือ I C L ใช่ไหมยกกำลังสองใช่ไหมครับ ตัวนี้ก่อน I C L ยกกำลังสองบวกกับ ตัวนี้ใช่ไหมครับ I R ยกกำลังสองเออไอสองตัวนี้ยกกำลังสองบวกกันถอด root ถูกไหมครับอ่า I R นะยกกำลังสองบวกกันถอด root อ่ะก็ไล่ไปทีตัวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่งแทนนะครับ อันนี้ก่อนไล่ไปตัวนี้ก่อน R C L ก่อนเท่ากับ square root ของนะครับ ทีนี้ไอตัว I C L ตัวนี้ I C L ตัวนี้มันคือ I C ลบ I L I C ลบด้วย I L นะครับ ทั้งหมดยกกำลังสองบวกกับอันนี้ I R ยกกำลังสองอ่าตอนนี้แทนได้ละ แทนที่ว่า V เท่ากับอะไรครับ V เท่ากับ I R ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเออ V เท่ากับ I R อย่างนี้นะครับ ตามกฎของโอห์มใช่ไหมเพราะฉะนั้น I เท่ากับอะไร V ส่วน R แล้วก็ไล่แทน V ส่วน R ไปให้หมดนะครับ อันนี้ก็ V ส่วน R คือ Z นะ square root อ่ะ อันนี้คือ V ส่วนด้วย เอ็กซ์ ซี นะ ลบ V ส่วนด้วย เอ็กซ์ แอล ทั้งหมดยกกำลังสองบวกกับ V ส่วนด้วย R ทั้งหมดกำลังสองอ่ะ มันมี V เหมือนกันถูกไหมครับ นี้ครูก็เอาออกออกจากวงเล็บก็เป็น V กำลังสอง อันนี้ออกนอกวงเล็บก็เป็น V กำลังสองเหมือนกัน เอา V กำลังสองออกนอกวงเล็บใหญ่ แล้วออกนอกรูปอีกทีกลายเป็น V ธรรมดา ตัด V ทิ้งให้หมดนะครับนะ อันนี้ครูจะไม่ไม่ไม่แจกแจงละ มันดูยาวไปนะครับนะครูก็จะเป็น หนึ่งส่วน z อย่างนี้เท่ากับข้างบนก็ v หายละนะครับ เหลือ หนึ่งส่วน xc ลบด้วย หนึ่งส่วน xl ทั้งหมดยกกำลังสองบวก หนึ่งส่วน r กำลังสองนะจบถูกไหมครับ